เอาล่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกับยาง Pirelli Rosso สาม กัน ว่ามีข้อดี ข้อแนะ จะเป็นยางที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่คุ้มค่าหรือเปล่า ถือว่าจะเป็นยางที่จะอยู่หนึ่งในอีกตัวเลือกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน
ก็แต่ผมว่ามันก็ดีนะสมราคา ขี่เร็วยังวะ
เอ่อสำหรับก่อนที่เราจะเกริ่นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวเนาะเราจะอธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานของตัวยางตัวนี้กันสำหรับข้อมูลยางตัวนี้เบื้องต้นนะสำหรับยางตัวนี้นะครับถูกพัฒนามาจากรายการแข่งอย่าง World Superbike ซึ่งเน้นการใช้งานในรูปแบบสนาม แล้วก็สามารถใช้บนถนนได้ด้วย มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างจะนานในระดับหนึ่ง โดยเนื้อยางตรงนี้ออกแบบมาเป็นถึงสอง compound ด้วยกัน โดยยางหน้าเนี่ยจะมีหนึ่ง compound ที่เป็นแบบ Full Silica จะเน้นการยึดเกาะทั้งยางเลยแต่ส่วนยางหลังจะเป็นแบบ High Silica และ Full Silica ข้างๆ ซึ่ง High Silica เนี่ยเราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการยึดเกาะที่ดี แล้วก็อายุการใช้งานที่นาน และข้างๆยางเนี่ยเราจะเป็นแบบ Full Silica เลยคือ สามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจแน่นอน เหตุผลที่ Full Silica เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะเพื่อที่จะให้การเข้าโค้งเนี่ยมันนุ่มนวลแล้วก็รู้สึกควบคุมง่าย เหมาะสำหรับการเทโค้งให้สนุกสนาน แต่ที่รู้สึกได้เลยว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเข้าโค้งได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ขี่ได้เพลินๆเลยแหละ ลายยางเนี่ยถูกออกแบบให้มารีดน้ำได้ค่อนข้างจะดี และสามารถกระจายความร้อนของตัวยางได้ดีด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของส่วนกลาง เรามาดูกันก่อนว่ายางของเราที่ได้ทดสอบมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของเรานะครับ ข้อดีเนี่ยจะเป็นยางที่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวัน พลิกโค้งง่าย ขับขี่ได้อย่างสนุกและมั่นใจ ระยะทางเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หรือมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับคนขี่ แต่โดยรวมเนี่ยผมก็ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยยางร้อนตัวเร็ว เมื่อขี่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันขี่ได้แบบเพลิดเพลินมากๆ ไม่ใช่อยู่ดีตื่นเช้ามาเทพลิกเลยอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน เป็นยางกึ่งสนามและกึ่งถนน สามารถใช้ในสนามได้แบบในลักษณะของมือใหม่ด้วย ในราคาที่แบบไม่แพงเท่าไหร่ตกคู่ละ ห้าพัน นิดๆ สำหรับข้อแนะในรุ่นนี้ ยางตัวนี้เป็นยางที่เหมาะสำหรับการใช้ของมือใหม่แต่ไม่เหมาะสำหรับการใช้ในรูปแบบของความเร็วสูง เน้นทำเวลายางตัวนี้ก็ไม่ได้ยึดเกาะขนาดนั้น ไม่ใช่ถึงขั้นแบบ slick อะมันเอาแค่ในรูปแบบของเทโค้งได้มั่นใจยึดเกาะดีสำหรับตรงนี้ก็ผมคิดว่าเป็นข้อแนะสำหรับของหลายๆรุ่นเนาะเพราะว่ามันจะลื่นสีตอนฝนตก จริงๆมันก็ลื่นทุกอย่างอะแหละ แต่มีมาหน่อยมัน มันจะได้มันจะได้มีบ้างไง นี่คือความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งานกันนะครับ ผมได้ทดสอบในรูปแบบของการใช้ชีวิตประจำวัน การใช้บนถนน การใช้ในสนามซ้อม คือลองมาทุกรูปแบบที่มันควรจะใช้อะเนาะ ก็ถือว่าเป็นยางที่ดีนะ ยางที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี เข้าโค้งได้มั่นใจจากการใช้งานบนถนน ระยะทางก็ได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นอยู่กับการใช้งานอีก ตกกิโลละ ศูนย์จุดห้า สตางค์ มันก็มันก็คุ้มดีนะ แถมไม่ได้คุณภาพที่เรามั่นใจในการเทโค้งด้วยดีกว่าเราต้องเอาตังค์เนี่ยไปซ่อมรถ <laughs> และสามารถใช้ลงสนามในสำหรับมือใหม่ได้ ในสนามเนี่ยน้องๆผมเนี่ยขี่กันอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยก็โอเค ขี่สบายๆ รถไม่มีอาการใดๆ เขาขี่กันได้ แต่เวลาลงมาแบบกดเวลาลงเหลือ สิบสาม สิบสี่ เงี้ย รถออกอาการมาแบบเริ่มเยอะละ มันก็ไม่เหมาะขนาดนั้น อย่าลืมนะครับ คิดว่ายางมันจะเกาะเนี่ย อย่าลืมเปิดหน้ายางด้วยนะ เก็บไว้นานๆ มันก็ลื่นเหมือนกันโอเค คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากดาวิดจัดให้โกดังรถซิ่งนะครับ ที่ให้การดูแลยางดีๆของเราครบจบที่นี่เลย และขอขอบคุณ Pirelli ด้วยนะครับ ถ้าหากอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ หรือสงสัยข้อไหน อย่าลืมมาพูดคุยกัน ไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ